ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมกำลังคุยให้ท่านได้ฟังเรื่องของ สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมอง เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นนะผมก็ไปเจออาการนี้ ในขณะที่ผมนอนอยู่ห้อง ฉุกเฉินดูอาการเนี่ยนะครับ ก็มีคุณหมอ นะทางด้านอายุรกรรม ท่านก็มา ทดสอบกำลังกับผม โดยหมอก็ ให้ผมงัดข้อมือขวา ข้อมือซ้าย พองัดเข้าแล้วก็ดันออก งัดเข้าดันออก เช่นเดียวกันกับขาก็เหมือนกัน นะฮะ โดยสรุป พอหมอมาตรวจสอบผมเมื่อตอนเย็นวันนั้น หมอบอกว่า ดูแล้ว ไม่มีอาการอะไร ที่เป็นข้อบ่งชี้ว่าผมเป็นโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็การที่ พาผมไปทำ CT สแกน ก็ยังไม่พบอาการผิดปกติใดๆ และผมก็เริ่มได้ยินคำว่า TIA ผมก็ต้องมาค้นครับ ว่าที่หมอเขาพูดกันว่าผมเป็น TIA คืออะไร ก็ปรากฏว่าเขาก็หมายความว่า ภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราว นะในบทความอาจจะบอกคุณรู้จักภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราว วงเล็บ TIA แล้วหรือยัง TIA ย่อมาจาก Transient แล้วก็ ผมก็กลัวจะอ่านผิดนะฮะ Ischemic Attack อะไรเงี้ยนะฮะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ เป็นสัญญาณความเสี่ยง ต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายกับอาการโรคหลอดเลือดสมอง หากปล่อยทิ้งไว้ จะยิ่งมีความเสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ให้เร็วที่สุด เพื่อวินิจฉัยและรักษาสาเหตุ การเกิดภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราว นะครับ เพราะฉะนั้น บางคนเขาอาจจะเรียกโรคนี้ว่า โรค mini stroke mini แปลว่าเล็กๆนะ mini stroke เป็นภาวะที่มีอาการคล้ายคลึงกับโรคหลอดเลือดสมอง แต่จะมีความรุนแรงน้อยกว่า เนื่องจาก อาการของผู้ป่วยจะหายได้ภายใน 24 ชั่วโมง ภาวะขาดเลือดชั่วคราว ยังเป็นสัญญาณของการเสี่ยง การเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต และเส้นเลือดสมองตีบตันอีกด้วย เพราะฉะนั้น สาเหตุของภาวะ สมองขาดเลือดชั่วคราว เกิดจากการอุดตันชั่วคราวของหลอดเลือดแดง ที่ทำหน้าที่เลี้ยงสมองจนขาดออกซิเจน ไปชั่วขณะหนึ่ง ซึ่ง ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดแดง จนทำให้เกิดภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวก็จะมีดังนี้ ปัจจัยจากโรคเช่น ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลในเลือดสูง โรคเบาหวาน หรือภาวะหัวใจ หรือจะเป็นห้องบนสั่นพริ้วเป็นต้น นะครับ ปัจจัยจากพฤติกรรม ทั้งการดื่ม แอลกอฮอล์สูบบุหรี่ รวมไปถึงการใช้สารเสพติด ทานอาหารที่มีไขมันมาก ไม่ออกกำลังกายทำให้เกิดความเสี่ยง ภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวได้ ในข้อนี้ ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยใช้สารเสพติดไม่เคย การทานอาหารที่มีไขมันมากนั้นเดิมผมไม่เคยทานเลย แต่จนมาวันหนึ่งเนี่ย มีคนมาแนะนำให้ผมไปรักษาโรคเบาหวาน และไปพบ ผู้แนะนำ เขาบอกว่าให้กินเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วก็กินเข้าไปไขมันสัตว์ ผมคิดว่าสิ่งนี้ ทำให้เกิดขึ้น คอเลสเตอรอลผมสูง นะแต่เขาก็บอกว่าไขมันดีก็ยังดีอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ผมว่ามันเป็น เพราะแต่ก่อนนั้นผมไม่มีอาการแบบนี้ เวลานี้ หมอก็ให้ผมกินยา ละลายไขมัน ในเส้นเลือด นะวันละ1 เม็ดก่อนนอน นะครับและจากที่ผมตั้งแต่ป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกแล้วผมไม่เคยรักษา ไม่เคยกินยาเบาหวานแล้วก็ความดัน ตอนนี้หมอก็ให้ยาเบาหวาน ความดัน นะครับแล้วก็ยาละลายลิ่มเลือด รวมทั้ง ยาละลายไขมัน4 ชนิด อาการเดิม มีต่อม ลูกหมาก อักเสบ ก็กินยาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้คือ สิ่งเหล่านี้จะเกิดได้ตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไป หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัว ที่เคย มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องโรค หลอดเลือดสมอง เพราะฉะนั้นอาการที่เรียกว่า TIA หรือสมองขาดเลือดชั่วคราวเนี่ยนะครับ ก็ จะมีความรุนแรง น้อยกว่าโรคหลอดเลือดสมองเนื่องจากอาการที่เกิดขึ้นนั้นหายได้เอง 24 ชั่วโมง หรือบางครั้งจะมีปวดเวียนศีรษะอย่างรุนแรง ความจำเสื่อมชั่วขณะ ไม่ค่อยมีสติพูดลำบากติดติดขัดขัด เกิดอัมพาตครึ่งซีก ที่แขน ขาและใบหน้า การมองเห็นมีปัญหา เช่นมองเห็นภาพซ้อนกล้ามเนื้อเกิดอาการชาอ่อนแรง นะครับ และภาวะ TIA หากว่ามีอาการ เหล่านี้ อาจจะไม่ใช่อาการธรรมดามันเป็นสัญญาณเตือน ที่จะเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็รักษาโดยการที่ ไปตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอกนะครับอย่างของผม เขาก็ตรวจเอ็กซเรย์ที่ปอดที่หัวใจ แล้วก็ทำ CT สแกน แล้วก็จะต้องตรวจ อัลตราซาวด์ ตรวจคลื่นหัวใจ คลื่นไฟฟ้าหัวใจ แต่สิ่งเหล่านี้พอผมไปตรวจก็ปรากฏว่าปกติ เพราะฉะนั้นหมอก็นัดวันที่ 10 ธันวา ว่าให้ไปทำ MRI สมอง ดูซิว่าเพื่อดูละเอียดขึ้น ว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่นำสิ่งเหล่านี้ มาแบ่งปันกับท่าน โดยที่ตอนที่เป็นอยู่นะผมก็ ไม่ได้มาบอกท่าน แต่เหตุที่เกิดนั้น มันเกิดมาตั้งแต่เมื่อ ราวๆประมาณกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออาการที่เขาเรียกว่า TIA ความรุนแรงของการ ภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราว มันจะนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิต นะฮะ ก็ต้องป้องกันดูแลด้วยการตรวจสุขภาพและก็ดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกิน เพื่อนผมคนหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนาม นะครับ คุณดำรงอารีกุลซึ่งเป็นนักเขียนแต่เขาจบ เรื่องกีฏวิทยานะเขาเรียนคณะเกษตรกับผม เขาจบเรื่อง แมลงแต่เขาไปเป็นนักเขียน เขาก็มีอาการ นอน แล้วก็หลับหายไปเลย ตอนที่ผมเป็น ภรรยาผมคุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าผมเป็นคนโชคดี ที่มีสัญญาณเตือน นะครับทำให้ รักษาแล้วก็ดูแลได้อย่างทันท่วงที แต่ถ้าคนที่ไม่เตือน จู่ๆก็จะเกิด ถ้าไม่เสียชีวิต ก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เดินไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งอันนั้นก็ ฟังแค่ฟังก็น่าเศร้าแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาแบ่งปันกัน อาจารย์โรคพืช หมอต้นไม้ รู้เรื่องแต่ต้นไม้แต่ไม่รู้เรื่อง ร่างกายตัวเอง ก็ต้องอาศัยหมอและก็การค้นคว้าข้อมูล มาเล่าสู่กันฟัง ท่านมีอาการอย่างนี้บ้างหรือไม่ถ้ามีก็รีบปรึกษาแพทย์โดยด่วนที่สุดเพื่อความปลอดภัยเราจะได้อยู่ฟังรายการกันตราบนานเท่านานนะครับผมก็อยู่ทำรายการนานๆท่านก็อยู่ฟังรายการไปนานๆนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร